พอได้กระติบข้าวเหนียวแล้วผมก็เดินออกบ้านไปทันที ซึ่งพอผมเดินไปถึงท้ายหมู่บ้านมันก็มืดพอดีครับ แต่คืนนั้นมันเป็นคืนเดือนเพ็ญแสงจันทร์ก็เลยฉาบฉายสว่างมาก ผมก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆจนเดินเลยสระน้ำที่พี่เต่าแกตายไปแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะผมลืมเรื่องผีพี่เต่าไปแล้ว กระทั่งผมเดินเลยจากสระนั้นไปได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วผมก็ต้องหยุดเพราะเห็นว่ามีคนกำลังยืนขวางทางอยู่ ซึ่งพอผมเพ่งสายตามองดูให้ชัดๆแล้วก็เห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เนื้อตัวเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ และเมื่อมองไปที่ใบหน้าของเขาแล้วก็พบว่าดวงตาของเขานั้นมันแดงก่ำริมฝีปากซีดเผือด ซึ่งผมก็รู้ได้ในทันทีว่านั่นคือพี่เต่า พี่เต่าที่แกจมน้ำตายไปเมื่อสามปีก่อนนั่นเอง วินาทีนั้นผมแทบจะหยุดหายใจ มือไม้อ่อนปวกเปียกไปหมด ผมจ้องมองไปที่ตากับปากของพี่เต่าก็เห็นปากพี่เต่าขยับซุบซิบอะไรไม่รู้ พอผมตั้งสติได้ก็เดินลงคันนาแล้วอ้อมไปทางซ้ายเพื่อหลบการประจันหน้ากับผีพี่เต่านั่นเองครับ